กินไป
พี่น้องจ๋าเสาร์วันจันทร์ที่ไม่แปลว่าที่ไม่ได้ไปโรงเรียน พี่น้องจ๋า กลับมาจากเฮ็ดหมู กลับมา แวะซื้อน้ำเต้าหู้อยู่ตลาด นี่ได้จ้ะน้ำเต้าหู้ ไม่เข้าใจใส่หยัง
ใส่แค่ลูกเดือยนะคะ หวานน้อยใส่ลูกเดือยด้วย
ผมหวานหวานมากใส่ ลูกวุ้นสีขาวเป็นวงกลมเลยจ้ะ
ที่แปลว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก หันมามาเบิ่งกล่องเนตตี้ อาเย็นคอสดชื่น
เย็นยังไงน้ำห่อนว่าสัน
อุ่นคอสดชื่นมาก
กินแล้วเราก็จะไปปลูกผักหวานกับดอกกระเจี๊ยบกันนะคะ
แล้วสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณจ้า
ยังล่ะ